ใช่
มือเธอนี่มันไปกินมันกระบอก
เรียกมันทางตาเขานะ
ทางตา
เจ้าถิ่นเจ้าฐานมันเลย
เอายับไปซะ ไฟแห้ง
บางบ่อนก็แข็งได้
เป็นในพาน
บางบ่อนแข็ง
แตะออก
แจ้งเลย
บ่เสีย
สะเพาน้อยนึงยาได้
อ๋อมีแต่เผา
ก้นมันมาทางก้นมันเถิง
ยับไปทางคน
ขามันท่านเราปาดออกเราจะมาเผา
หาเผาตำหลัง
ได้เลย แล้วเบิ่งพวกเจ้ากิน
อายุกายวะ
กาย จะบ่ผางให้กินได้
ว่าฟางผู้เดียว
แสดงว่าพันเดินก็ไม่ได้กินได้เบาเดิน
บ่แล้วซอยให้บ่ผางซื้อ
ตายแล้ว
อายุกายคือกัน
ซอยให้บ่ผางซื้อ
อายุจากปีว่ากินได้บ่เดิน
79เนาะ
13 14แล้ว
ฮะมา
เดี๋ยวแล้วเบิ้ลเลยเอาอีกหน่อยเอามา
สบายดีอีกทีหนึง ฮอด ที่พักเรียบร้อยแล้วก็ นึ่งข้าว ก็พากันคั่ว หมู เราก็สิเดินทางมื้อนี้เดินทางกลับบ้าน มื้อสุดท้ายอยู่ป่า
นกแม่มาจามนกแม่
เนี่ย ปั่นใจ
จามแซ่บ ใช่จาม ตั้งไว้ก่อนมีคนอยู่ตกเลย ที่ตั้งไฟที่นี่
ไม่ใช่
นึ่งข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิไปยามกลับเฮาใส่ไปเมื่อวานนี้ เอาไปเบิ่งนำกันสิมานหรือบ่ไป โอ้ได้แล้ว มาแล้วกลับลังแรก ได้หนู ทองขาวนะรุ่นนี้ บนนี้บ่ถึกซ้ำ มันนี่ก็บ่ถืออีก ยามลายหลัง ยามกับดักกับเบิดเรียบร้อยแล้วได้ หนูตัวหนึ่งนะแต่กลับเสียหลังหนึ่งหนูเอาไปแล้ว ผมมีเสือกมัด เลยหนูเอาไปก็ สิกลับมา วันที่พักแหละไป ตีกลับฮอดบอน อายพากันขัวเลย ขัวหมูป่าเลย
ทำเอ้ยเสียดายเจ้าบ่มานำ
ในเพชรกับในพันเดือน
โอ้เป็นอยากมาเลย
แค่บ่ทัน
อยากมาที่ร่มที่ตาแต่เมียก็
นั่นเราชวนเอากินปลาเนาะ มันเราไปอยู่บ้านนั่น บ่อันนั้นผ่านก็ได้ผ่าน
เออฉันเห็นได้ฟาน โอ้ฮั่นว่ะ
อ้าโก้ยผ่านทาง
เฮ็ดอันได้ตัวนี้
จังบ่มันอันนี้
บ่แม่น เรามากลางคืนเด้ เรามาค่ำแล้วเราจะค่อยนะ จะไปใส่
มือเท่านี้มันบ่กินมันก็บ่เนาะ
กระบอกถึง
มันกินลูกปืนลม เห็นแล้วก็ลูกปืนลมค่อยใส่ตัดได้ตัวหนึงก็ทำ
คนลมก็ลมเพื่อนถึง
ตายเลย
ได้บุกทำไมมันบ่ถึกแดด
เอาไก่มาตากแดดเอามา
ประหยัดมัน เมาเบียร์
แพงมันยามไรละบีบคอพันเดือน
บ่ยิงผิดโต <laughs> คิดว่าไก่ตัวเองเป็น
บ้าดิวะ
ไก่ป่า ยิงผิดโต
ระวังในต่อไก่นี่คนอื่นยิงแน่นอนพอดีคือกันกับไก่ตัวแม่นั่นแหละเห็นมันไต่คอนประมาณระยะซ้ำนี้แหละ
อืม
เห็นมันไต่คอน โอ้ย ไก่ตัวคันนะไก่ตัวผู้บ่ทันยิงแล้วสิยิงบ่ได้เห็นไก่ตัวแม่สิยิงไก่ตัวแม่เลย ยิงแล้วไก่ตัวแม่ ตุ่มเลยออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผ่านตัวแม่ หัวผ่านนี่คือกันกับ อันน่ะไก่ปลาเลยเหมาะเลย
อืม โอ้มันคิดว่ามันพรางตา
มันเป็นน้ำตาเฮาเลย
ได้ไว้ได้บ่ไกลเลย
ทั้ง
อันนี้ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันเป็นฟาน
ไก่น่ะบ่ได้เขาได้ผ่านนี้ เขาคิดว่าไก่ตัวแม่ตัวผู้
ยิงยิงให้เพิ่นยิงไก่ คิดว่ายิงตัวไก่
ตัวผู้น่ะบ่ทันได้ยิงซ้ำนี้มันเห็นนะก่อนซ้ำนี้มันก็นำ ประมาณ8โมง9โมงแหละเท่าใด
โอ้
มันหกลานะเห็นจักมันอยู่หั่นมันมีนะเขาคิดว่าไก่ ตัวแม่ไต่คอนไต่หยัง
เออ
ก็ได้แล้วข้อย
ยิงไกลไหลผ่าน
อืม
ยิงไก่ได้ผ่าน
ถือว่าโศกสามสั้นมันใจสองเท่าอ่ะนะ
โชคโชค คนอื่นเขาว่าใช่คนอื่นเขาอื่นว่าเฮาคือตัว ใครว่าคือตัวก็ยาวข้อยบ่เกี่ยว
เราเห็นแบบนั้นเนาะ
อืม
แล้วก็สายตามันพรางสายตา
เห็นแล้ว
สายตาคน ขึ้นกับสายตาเราคิด
แล้วยิงก็อะไรจะไปกับเพื่อฟัด
มีหลายคนไหน
ว่าโซ
มี
เห็นโม่เป็นฟานนี่ก็หลายคน
แม่นนี่โอ้ย
จะเผาเลยเลย
พ่อนี่เคยเราเป็นนายพรานแล้วเพิ่นเคยพอแล้วคนเฮานี่คือหมู่ คือพรานนั่นแหละ
เผาไปอันนั้นน้ำ
เรียกมันพรางตาเขานะ
ทางตา
เจ้าถิ่นเจ้าฐานนั่นเลย
เอายับไปซะ ไฟแห้งนะอันวันมันแตกนะ
บางบ่อนก็แข็งได้เจ้าที่เจ้าทาง
มีผู้หนึงเป็นนายพรานเฮ็ดจั่งใด
เอา ได้เลยบ่
บางบ่อนก็แข็ง
แตะออก
แตกเลยความ
บ่เชื่อก็จะโต
ว่าจะเผาอีกหน่อยนึงนักยาได้สิ
อ๋ออันนี้แต่เผาแข็งเผาขาว
ทางก้นมันเอาทางก้นมันทางเทิงมันแล้วแล้ว
เออยับไปทางคน
ขามันท่านเราปาดออกเราจะมาเผาต่อ
หาเผาตำหลังก็ได้หรอว่าขามันเดี๋ยวดีเด้อ
มันเปื้อนเลย
ฮะ
เปื้อนเลย
เพราะมันเสร็จสิเผามันเผายากได้
เออมีแต่กิน
เราปัดตีนมันออกเราจะมาเผาต่างหาก
กิน
เอาตำลังก็ได้ต้นตีนมันเบิ่งชม
ที่ถ่ายดวงตะเวนนี่
เออหนังไม่ด่าไปเลยว่ะ
อ้อ
เนาะ
อ้อ
พอดีกินนางกรอบนางกรอบ
เผาโพดไม่มีแต่ตีทางหลังแล้วก็พอแล้วเนาะ
ว่านแหวะ
แม่นมีแต่ว่า
เมาทั้งเผาทั้งก้นมันก้นมัน
เอาเนี่ย
กายไฟบ่
สูตรไม้มาให้เราอีกเราอยู่ใกล้ไฟ
ถือไฟอยู่บน
ยามนี้ต่อไก่ต่อหยังโอ้คันเจ้าบ่ไว้ดีไก่นี่ระวังที่สุด เขาบ่ยิงไก่ยิงเจ้าของไก่
อ่ะเออ ไฟบ่ไฟก้นทำบ่เออ เอาไฟเชียว
ลมคือที่ลมนะทางนอกเนาะ
ลมแล้ว อยู่พี่คือบ่ลม นอกเบิ่งบ่เป็นตาย้าน
ดังเนาะ
งอก็บ่ได้ใส่ ว่าจังได้ไฟเฮาได้บึ้มได้บิ่มอยู่
ตำแบบ บีบแจ่วมะนาว
ม่วง เขียบมันอยู่นี่
บริจี้เลย ก็ได้เจียวผ่าลองดูเจ้าบ่ อะไรได้ไปโอ้หมุนมาเลย เดิน
ไปเลยไปเลย
ขาไปเลยปะ
ไปเลยไปเลยเออ
โอ้เสมัด
เคลียร์เบิดเคลียร์หมดเคลียร์หมด
เออ เสมัดเสมัดเอา
บางไม้ใหญ่บ่มีแถวนี้เนาะ
เอาสู้ๆไปเบิ่งนั่นนั่น
ไป
ลบไปเลยวะ เดี๋ยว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 อันนี้
ไปเชื่อ
ครับเลยเย่เย่นี่ครับเลย
ป่าลอยน้ำหมูลอยน้ำบ่
เอาผ้ามา
บุ่ง อีกจังหน่อยก่อน
ให้มันน้ำเต็มเข้าไป
เออแชร์ให้มันแชร์มันผูกไป
ก็มันคุยก่อน
เป็นหมูหันเลยเนาะ
ไม่ใช่ว่ามีดบ่มีดบ่ เอาก็มาสองมีด พระโจให้ยันเลย
คือบ่ปาดอันเลือดเนื้อ
มัน โตยมานำ โตยก็ให้เดินครับ โตย
ดีมันก็ไปขี่
กระปูไผนี่ มันบ่เฮ็ด
คอย คอยเถอะ บ่ไม้คักเนาะ บ่ไม้คักก็บ่ออกคักเนาะว่า
เออ
อาย ตามเดือดเรือ เหงา
เออเนาะ
เลือดหมูได้ เยอะเป็นในนั้นได้เลือดหมู เป็นบางคนเนาะขาดบ่ตื้อ
ว่านี่บ่เป็นกินแล้วมันล้มซะไม่เด้อ
ตัวกันตัว อย่านะ บ่พอบ่เลาะมานำเฮาเรายิงไล่กว่าเฮา แต่ว่าเพิ่น
มาซักลองเบิ่ง
ยิงเพิ่นบ่เก่งปานเฮาเฮา
อาจจะได้
ป่านนี้มัน วัด
ใส่เกลือแล้วมั้ง
เอานี่ไว้ นี่อันนี้อันเดียวกัน ทำมาแล้ว
ข้าวก็สุกแล้วนี่ ข้าวนึ่งหลายเลย
นี่เกลือนี่
ข้าวเมื่อวานนี้อุ่นข้าวเมื่อวานนี้แล้วก็นึ่งเพิ่มอีก
เอาแบบโบกี้
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไอเดือนบอกว่าได้อาหารนะ ก็เลยนึ่งเผื่อ
ใช้อันนั้นนะ
เอาหลายแบบ หลายสไตล์
ยา
หลายแบบหลายสไตล์ว่าไงเอ่ย เที่ยวฟ้าผ่า ฟ้าผ่า
บ่ได้แหละ
อา
ได้เบิ่งพวกเจ้ากินน่ะ
อายุกายวะ
อายุกาย
<laughs>
จะบ่ผางแล้วกินได้
เออว่าฟางผู้เดียว
แสดงว่าพันเดินก็บ่ได้กินได้บ่เดินนี่
บ่แล้วซอยให้บ่ผางซื่อ
เออ
กายแล้ว
อายุกายคือกัน
ซอยให้บ่ผางซื่อ
อายุจักปีว่ากินได้อะบ่เดิน
17 19 เนาะ
34 นั่นแหละ
13 14แล้วบ่มีไผกินแล้วบัดนี้
งั้นซอยแล้วก็สิได้ดึกทิ่มเลย
<laughs> เรือปลาให้ปลาชะโดมากินก็เอาปลา
เออ
เอาไปเกาะเบ็ดบ่
อือ
คักอยู่เด้เนาะ
โอ้สุดยอดเลยนะ
ผู้ซอยต้อง
คอยแล้วสิดำโหลงไปกิน
ผู้ซอยหรือผู้ปิ้งลองก่อนนี่
เอาเลยเอาเลยลองเลย
ลองก่อนแล้ว
เป็นจั่งใด
เอาก่อน
ดีกว่าเมียด่าวอะ เห็นบ่ เมียถ่ายแล้ว
โอ้ยอดบ่ไหวอดบ่ไหวแล้วอดบ่ไหวแล้ว
โอ้อันนี้
ขออนุญาตเด้ออดบ่ไหวแล้ว
มันผักเดื่อบ่ ต้นเดื่อบ่
มาไปไหนเจ๊ นี่
มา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 อด
หมูไปเข้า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 
เออจุๆเข้ามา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 
เข้ามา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 
มามา
เดี๋ยวแล้วเบิดเลยเอาอีกหน่อยเอามา
พวกเจ้าบ่ย้านตกแต่ฟังว่ายับมาพี่สิ
มาตกลอยน้ำไหลรอบผ่านเดือน
ตกก็เก็บอีก
มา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 แม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
ซอยนางซอยหำ
แจ่วแดงบ้านไหม้ เออ
เอามาเอาตัวนี้เลย
จะไหน
หนึ่งกินน้ำมันก่อน
โอ้ถอยหลังถอยหลังจังหน่อย
โอ้บ่เป็นหยังดอก
บ่เรือได้นี่
ผ่านเดือนเคยลอยน้ำ
เออกินเดือนนึง ระวังหงายหลังในฟันในนะ
บ่ได้เอาน้ำเลยบ่ได้เอาสองมือเลย
โอ้สักแหงมาหลายมือเนาะ
ข้าจะไปเด้ บ่ไปก็บ่มาเด้ ผ่านเดือนจะนอนแล้วบ้านเนี่ยไปไปผ่านเดือนจะเลยนอนหลับแล้ว
ไกลซะเนาะ
ผ่านเดือนนอนจะหลับแล้ว
ผ่านไม้ มันน่ะยำบ่ทันได้หมดขึ้นไปก่อนเนาะระวังคาคอนะ
อัดคลิปด้วยบ่เดือนก็สิส่งความ คิดฮอดไปหาเบาเฮียง
เอาเลย
เลยเบาเฮียงเอ้ยวันนี้ค่อยมาฮอดบ้านฮอดถิ่นเจ้าละเด้อ นี่มาได้กินหมูป่านี่เบาเดือนจัดให้ แต่เสียใจเจ้าบ่ได้มาร่วมงานนำ ได้ยินข่าวว่ามีเวียกมีงานอยู่ทางแถวเซโปน แสดงความเสียใจอยู่บ่ได้เจอกัน ไว้ปีหน้าโอกาสหน้าเด้อจังจะได้เจอกัน ก็คิดกินปิ้งเพื่อเจ้าแล้วล่ะ
เอาเลยได้เลย ยังปีไหม ยังบ่เบิด
โอ้เขาเจ้าจัดหนักจัดหนัก
ปี
ส่งไปให้เราเบิ่ง
มา
ก็คือฮ้อนเนาะ
ทำอีทข้อยก็ติดตามเบ้าเหียงได้ก่อนจังเห็นเบ้าเดือน
แม่ มาเห็นเหตุก่อน
จะมาเห็นเบ้าเดือนตามหลัง เห็นเบ้าเดือน
กินข้าวนี่เรียบร้อยแล้ว
น้อง
โอ้อาหารการกินนะ ก็โคตรแซ่บเลยด้นบ่ได้กินหมูป่า หากะครั้งแรกของปี2025กินข้าวแล้วเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็ครัว หมูป่าต่อเราก็สิเดินทางกลับบ้าน แต่ตอนนี้คือว่าโอเคอยู่อาหารตอนเช้า
บ่ก็
จะลำคาญนะ
เอาแม่พันมาเก็บไว้นี่ กัน
มีหอดกระเป๋าเนาะ
อ้าวบ่มีแนวใช้เลย
เพราะอันนี้คือเว้า บ่เมื่อฮอดบ้านแกงลิ้นนี่ก็แล่นขึ้นไปซื้อ
ไปซื้อกับกองโฟมใหญ่ๆหลายๆเนาะ
เออ
เจ๋งเขานำกัน
แล้วจะก็ไปซื้อกล่องโฟม
อุปกรณ์
เอาซื้อกล่องโฟมเอาซื้อน้ำแข็งครับ เอาไปซื้อซุกเสริมซื้อนะ มันเทื่ออยู่แกงลิ้นบ่มีเฮาก็พอสิได้ฮอดเซโปนเลยนะ
ห้านใหญ่ๆน่ะจะมีห้านนั้นห้านเอาชื่ออัน
เออถ้าแกงลิ้นบ่มีเฮาก็เพิ่นละเซโปนพุ่นละ
มันลงก็ได้ ต้องไปทางย่างมันลงนาซามนี่
พันนี่บ่แม่น
โอ้บ่ได้ฟันง่ายๆเด้
ธรรมดาได้ พันอันนี้มีดอันนี้นี่พันบ่ได้
พอเห็นคลิปตัวนึงเบาเดือนเราอันนั้นตัดตาวนี่ต้องจูดก่อน ก็เห็นประเทศจูดเพื่อให้แมงงอดแมงหยังออกนะ แล้วก็
ต้องผ้าใหญ่ๆเนาะ
แล้วก็ถางง่าย
ผ้านี่พันได้บ่
เพื่อมันมีแมงงอดแมงเงาเนี่ย
ใช้เวลาเนาะ โต้และอีโต้ อีโต้ใช้ลุยยังได้
เออขาหน้ามั้งนี่คือขาหลังด้วยพัดไหม
หมดแล้วมันจะเป็นปีก
สดอย่างนี้
เป็นปีก ขาหลังมากง่ายกว่า
โอ้ ดูตัวนี้เห็นยา มันเดี๋ยวตัวนี้
มันซิบ่มีอันติดกระดูก
งานสัตว์ทางใน
คือผู้ให้ในฟ้าสุเทพเราเฮ็ดในอื่น มีเป็นเขาจ้ะ ในฟ้าสุเทพ
บ่น่าจะเป็นอะไรมันมัก
อะไรอย่างแต่การ งานเพลงเนาะ
เออพวกเกลือพวกหนวปลาให้เบาเดือดนี่ พริกข้าวคั่วมา เลย เอาแต่ถุงยางอย่างเดียว ผักหอมหอมกับทิพย์หมดนะ
เน่า
เออมันเน่า
ทำเดือน
ผักสลัดสลัด
บ่ในลายที่เอาก่อนฟันรถ
ก็
ฟันเลย
ทำในเต้นี่
โอ้ลงเชือก่อน
ในเรา
เชือเหนียวก่อน
นี่ในบ่
บ่อันเออนั่นแหละสาม
ได้มาคือก็
ให้ได้สามมันนะ
ได้
ทางละสามถุง ยับไปตื้อมันนั่นนะทาง ตัดสองเลยเนาะตัดตัดสองเนาะ สอง เอาตัดตัดตัด
สามบ่
ตัด
ตัดนี้ก็แกเยื้อ แต่ตัดในมีแต่ตัดโคนเชิง
โอ้ย เบิ่ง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  บ่แล้วจะเถื่ออะไรนี่นะ เออ
คันเบิ่งแห่งสวย
เออ
คันเบิ่งแห่งสวยนะ
เอาไปก่อนอันนี้ บ่แล้วจะเถื่อ
เอามีดออกจากมือเลย
นี่เลยเบรนี่เลย
มันกิน
ก้มก็นั่นแหละตัว ได้ เบรมันก็ตุกลา
สิ้นดีๆก่อนหนึ่ง
หลับแล้วกินข้าวอิ่มไม่หลับ
ผัก กระดูกเป็นตอน ก็ให้อ้ายเพิ่นปั้น
โทษในต่างหาก ก็เป็นโทษเรียบหอมนั่นโทษนั่นไหน
เด้อปลาเด้อบ่เพชรเด้อจังน้อยลืมเด้อ
ฮะ
ปลาเจ้า
ขาว เอาไว้สิ เอาถุงสิ ป้าป้าป้า ไม่ตั้งสิ ถุงใส่ หมูพุ่นบ่ โอ้ย ถุงข้าวเขาจะยกมีอยู่บ่
ไม่ง่าย เขาจะพาย 5 ชั่วโมง
เขาจะพายบ่
โฟมนี่ลูกสีเหลืองบ่
แดงๆนี่
แดงเหลือง
เนาะ
แดงไม่สวย
เดี๋ยวมันลง
งานของเรา ทุกคนตรงนี้มันคือว่าผม
ละเยียไป
ปางผ้าเครื่องแล้วก็เฮ็ดสามสาม
อ้ายเพิ่นก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนี่
ใส่บ้าง
เอา
พันใหม่โตแล้วพันใหม่เนาะ
อ้ายเพิ่นเอาก่อนละ
คุ้มค่าเลยมามื้อนี้
เป็นในมาผาด โอเค
เอาคนหมู่แล้วเนาะ
เอารถเอารถเอารถบ่เป็นหยัง
ได้ภาพบ่ละติ
มาไกล
ได้ภาพบ่ละติ
บางสองโตมาผาดครอบครัว ม่วนม่วนมาเลย
อายเพิ่นตัวนึง
พันใหม่เบ้าอ่ะมาเพชรแก้วนี่
เอาความใหม่ตัวนึง ความใหม่จะเอาเมื่อเวียงจันทน์คือกันเมื่อตอนพอ
ไปพร้อมกันเมื่อเนาะ บ่ได้เมื่อว่า
บ่ได้เมื่อฟังเมื่อ
มันปะมานุ่งพิษ
ฟังเมื่อ ฟังเมื่อกับแช่แข็งแช่แข็งกันเนาะที่ ต้องไป
เดี๋ยว
ตัวได้ที่
โตยังโชคดีมันเอา
ตัวได้ห้าอันที่ห้าพอง
เติมเดียวแล้ว
ทางเอ็ด
ต้องได้แช่แข็งบ่แช่แข็งก็บ่ฮับ เพราะมันเละเทะใส่รถเขาเลยยุ่ง
เอาไปฟันมาดิโซ่เจ้าเลย
เอาปันให้อายเพิ่นแม่อันนี้นะอัน มาเดือนเจ้าจะเอาก็เอาอันนี้ปันปันปันตำรวจ
ตัวจะน้อยตัดสองสามดอนเลย
โอ้ยหลายได้เอาไปก็ได้ มาอยู่
เฮ็ดให้งามเลยเด้พันเผ็ดเนาะ
ยามฮะ
เป้าใหม่เจ้าก็สร้างฐานได้เป้าเดียวอยู่บ้าน จากฮู้จักฮักจากฮู้จักกับเพิ่นน่ะเนาะ เฮาละเป็นเฮานี่ฮู้เพิ่นแต่เพิ่นบ่ฮู้เฮาเดี๋ยวนี้
เห็นหน้าเพิ่นตลอดเนาะ
เห็นอยู่ใน YouTube นี่แหละเฮาชื่อเพิ่นอยู่แต่เพิ่นอาจจะบ่ชื่อเฮา
พันไม้เอาซีใช้กำลัง
โอ้ผ่านใหม่เนาะเอาก่อนนะผู้ปั่น
ว้าผู้ปันก็เห็นว่าแห้งแล้วตัวใดหน่อยตัวใดได้ เสียใจนะพันเดือนนี้นะมื้อนี้เฮาขึ้นไปเอาไม้นะ
โอ้
พันเดือนมื้อเราขึ้นไปเอาตัวไม้นะ
เป้าใหม่อีกเพราะว่าเดือน3นี่เจ้าควรสิมานี่ มาเพราะว่ามันอย่างเพราะมักเดือมันสิสุกเนาะบ่ผังเนาะ
โดย
มักเดือที่เฮาเห็น5 6ต้นนั้นโอ้ย
เป็นตอนนี้มาเรียนโรงงานอยู่ไทย
เดี๋ยวมันปังเลย
เออเนี่ยไปฝากคนไปเอาต้นไม้ไปฝากคน
โอ้
เติบอยู่ ปั่นซีนเรียบร้อยแล้ว ก็ไล่เติบอยู่ แต่บ่พังก็ ถ่ายใกล้นะมันอยาก ยานติดเรื่องนี่แหละ บ่กล้าถ่าย
มาลินเนาะ
แล้วก็มีชาวบ้านตอนเฮาหาหมูป่า
มากินปลา
ชาวบ้าน3คนแกงลีนเฮาก็สิไปให้เพิ่นอีก ไป นี่ไปให้เขาเจ้า ชาวบ้านแกงลีนมาเลยใหม่ เต็มถ้วยใหญ่เลย ฮอดเขาเจ้าแล้ว ซีนให้เขาเจ้าเรียบร้อยแล้วกับกระดูก เราก็สิเดินทางกลับบ้าน เขาเจ้าน่ะอยู่บนนี้3มื้อกับ3คืนแล้ว บ่รู้เขาเจ้ามาเฮ็ดหยัง ก็เราก็สิเดินทางเมือบ้านอีก แต่ ลมน่ะแรงอยู่มื้อนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย หากินก็โอเคอยู่ประมาณพอได้กิน ได้ นะ ได้บางหลัวสองโตแล้วก็ได้สัตว์ใหญ่ตัวหนึ่งก็คือว่าโอเคอยู่อาหาร เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจ พ่อแม่พี่น้องติดตามและให้กำลังใจ คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย.